Killer T cell หรือพวกเราเรียกกันว่าเซลล์ T พิฆาตในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็คือเซลล์ที่มีอยู่ในร่างกายนี่แหละ หน้าที่ของมันก็คือกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ที่ติดเชื้อ HIV เซลล์ที่ติดเชื้อระบาดกลายพันธุ์ แม้กระทั่งเซลล์เนื้อร้าย เซลล์ที่ผิดปกติเหล่านี้จะมีตำหนิอยู่ที่พื้นผิวของเซลล์ ซึ่งจะส่งสัญญาณไปให้เซลล์ทีพิฆาตหรือ Killer T cell วิ่งเข้าไปหาประกบตัวแล้วก็เจาะรูพ่นสารแกรนไซม์ย่อยสลายโปรตีนให้กลายเป็นจุนเซลล์ที่ติดเชื้อก็เป็นโปรตีน เชื้อที่อยู่ในเซลล์ก็เป็นโปรตีน เซลล์เนื้อร้ายก็เป็นโปรตีน เพราะฉะนั้นเมื่อ Killer T cell ทำหน้าที่ปล่อยแกรนไซม์เข้าไปแล้ว มันจะย่อยสลายเซลล์ที่ผิดปกติเหล่านี้ได้หมด เมื่อมันเป็นเซลล์ที่อยู่ในร่างกายอยู่แล้วเนี่ย แล้วทำยังไงล่ะ ให้มันมีเพิ่มขึ้นกรณีที่เราต้องการให้มีความสามารถในการบำบัดโรคทั้งหลายแหล่ที่เข้าไปในร่างกายของเรา หรือแม้กระทั่งเนื้อร้าย วิธีการก็คือ